And I can't wait so we can break apart the
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มแพ็คนะครับ REAL MADRID นะครับ มีอยู่ สี่ร้อย eFootball coin นะครับผม จะมาสุ่ม REAL MADRID นะ เป้าหมายของผมก็คือวินิซิอุสนะ ตัวเดียวเลยนะ เพราะว่าเบนเซม่ากูตัวนะผมก็ไม่ได้อยากได้นะ เบนเซม่าก็มีแล้วนะครับ ส่วนกูตัวก็ไม่ได้อยากได้นะครับ อยากได้วินิซิอุสตัวเดียวนะครับผม นี่ผมสุ่มไปรอบนึงแล้วได้เป็นเมนดี้มานะครับผม ได้มาตัวหนึ่งนะเป็นเมนดี้นะสุ่มไป มาครับ สุ่มเลยครับผม กดทรายไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มาเลย เป็นใครครับต้องดูครับ เป็นลาลิก้าอยู่แล้วครับ ห้าดาวแพงมาดริดนี่ห้าดาวทุกตัวนะครับ เป็น โอ้เบอร์สามครับอีแดมิลิเตาครับ ไม่ได้นะครับ แดมิลิเตาครับไปอีกรอบครับรอบสุดท้ายนะครับ มาจะได้วินิซิอุสหรือเปล่าครับ อยากได้มากครับวินิซิอุสเป็นลาลิก้าครับห้าดาวลุ้นเบอร์เหรอครับผมแล้วก็สีเสื้อนะไม่ใช่ประตูแล้วเบอร์ยี่สิบวินิซิอุสครับผม ได้สักทีครับแม่ นี่ครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมได้วินิซิอุสมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะ สวัสดีครับ